โรงเรียนเด็กๆปิดสองอาทิตย์ค่ะ พ่อบ้านเขาก็เลยส่งไปทำกิจกรรมกันที่บ้านศิลปะของรัฐบาล น้องชองเด็กชายเขาก็เล่นเลือกเล่นดนตรีร้องเพลงค่ะ พอจบสัปดาห์เขาก็โชว์ให้ผู้ปกครองดูว่าเลิกงานแล้วเราก็ไปค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ที่ทำงานดีมากเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ บ้านศิลปะ หาที่จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ ด้านในเขาก็จะตกแต่งแบบอาร์ตอาร์ตนะคะ แล้วก็เขาก็ทุกครั้งเขาก็จะมีนิทรรศการผลงานของเด็กๆให้เราดูด้วยนะคะ เขาก็จะจัดไว้ที่มุมเอ่อมุมตรงกลางไม่เชิงกลางห้องอะกลางห้องแต่ว่าเป็นด้านข้าง อันนี้นะคะ เป็นบันไดค่ะ สวยไหม เก้าอี้นั่งแล้วก็จะมีตกแต่งพวกรูปภาพ อันนี้เป็นนิทรรศการค่ะ นิทรรศการตอนนี้ก็เกี่ยวกับธรรมชาติต้นไม้ ดอกไม้ เนี่ยค่ะ สิ่งของจากธรรมชาติก็เป็นรูปวาดบ้าง ปั้นงานปั้นงานกระดาษทำมืองานวาดรูปนะคะ ศิลปะที่นี่ อันนี้เป็นสมุดบันทึกแล้วก็พวกสี อันนี้เป็นไม้ค่ะ ไม้แล้วก็ทำเป็นที่ที่ตกแต่งที่ประดับของประดับตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปวาด อันนี้เป็นถุงถุงกระสอบ แล้วก็เอามาห้อยทำเป็นโมบาย อันนี้ก็เป็นรูปภาพกระดาษตัดแปะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปจริงๆ แล้วก็มาทำเป็นอาร์ตรูปอาร์ตอาร์ตอันนี้ก็เป็นพวกกระดาษแล้วก็เป็นของใช้ของไม้หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็เอามาเอามาทำตกแต่งบ้านได้นะคะ เศษไม้พวกนี้ทำเป็นศิลปะอ่าเริ่มแล้วค่ะ การแสดงของน้องชองนะคะ เด็กๆเขาก็มีอยู่ สองสาม กรุ๊ปนะคะ หลายคนอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะคะ จะถ่าย จะพยายามทำ จะพยายามไม่ถ่ายคนอื่น <laughs> แล้วก็พยายามทำภาพเบลอๆไว้นะคะ ดูบรรยากาศไปนะคะทุกคน แล้วก็มีเต้นแทงโก้ อันนี้ก็พยายามทำให้เบลอมากที่สุดเท่าที่ทำได้ <laughs> แล้วก็ยังพอมองเห็นสวยแบบสวยงามอยู่ แล้วก็เด็กๆก็พาออกไปดูเอ่อ กิจกรรมสวนนะคะ นอกจากศิลปะดนตรีแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้านนอก กิจกรรมการทำสวน ก็ก็มีการทำภาพยนตร์จาก ภาพยนตร์ที่สวนนะคะ อ่ะ แล้วก็มี มี อ่า ตัว <laughs> ตัวผลไม้ ตัวผัก ต่อสู้กับตัวผักนะคะ สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ แต่มีเด็กผู้หญิงเดินมาเหยียบเลย เหยียบผักแตก <laughs> ชนะเห็นไหม สู้กันอยู่นั่นแหละ เออ เขาก็ทำเป็นแบบว่า เป็นหนังให้เด็กๆทำหนัง เขาก็จะมีจัดนิทรรศการผลงานของเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับสี เกี่ยวกับรูปวาดที่ด้านนอก แล้วก็มี มีของกิน มี อ่า น้ำ มี บิสกิต มีขนม ให้เราด้วย นี่ วันนี้กินไส้กรอกแช่แข็งนะคะ อองดูลีเยต นะ ก็เดี๋ยวจะเอา ใส่ หม้ออบลมร้อนเลย สิบห้า นาที จะอบไป สิบ นาทีก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วันนี้พ่อบ้านเขาไปปลูก มันฝรั่งนะคะ เขาก็ ขุดดินลงไปก็เจอ มันฝรั่งที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ อีกเนี่ย อืม วันนี้ก็เลยจะต้มมันฝรั่งต่อ ต้มมาบรอกโคลีอยู่นะคะ ที่จะทำสลัดบล็อคโคลีนะคะ ที่ต้มไว้ จะใส่น้ำมันมะกอกไป นะคะ แล้วก็ใส่ น้ำ น้ำส้มแบบ บาซามิกนะคะ น้ำส้มสายชู บาซามิก ว้าล่ะ เท่านี้ละค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทย เกลือพริกไทยลงไป จะกินกับชีส เอ่อ ชีสกรีกนะคะ ชีสเฟต้า เนี่ยค่ะ จะจะกินกับชีสกรีกนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลืออยู่ ชีสเฟต้า เดี๋ยวรอบรอกโคลีสุกนะคะ ก็จะใส่ ผักชีฝรั่งลงไป แล้วก็จะใส่ พวกถั่ว ถั่ว แคนเบอรี่ พวกนี้ลงไปด้วย Tessi จะใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึง <laughs> กล้อง กล้องกับมือตาไม่สัมพันธ์กันนะ เอาละค่ะ ประมาณเนี้ยพอ เอาอยู่ไหน มองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวใส่น้ำผึ้งลงไป ก็คน เขาให้ละลาย คนเขาให้ละลายไปกับ น้ำ ซอสนะคะ แล้วก็ หั่นใครจะใส่กระเทียมใส่หอมก็ได้ ใส่กระเทียมใส่หอมลงไปอีกก็ได้นะคะ Tessi ว่าจะใส่ไปนิดนึง กระเทียมสัก นิดหน่อย เดี๋ยวหั่นกระเทียมกับหอมใหญ่ใส่ไป นิดหน่อย แล้วก็มะเขือเทศ ผักสลัด ผักสลัดอีกนิดนึง คือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่แต่บรอกโคลีกับมะเขือเทศเชอรี่อะไรก็ได้ Tessi จะใส่มะเขือเทศที่เขากินกับสลัดนะคะ มะเขือเทศชนิดนี้ กินกับสลัด เหมือนกับหัวใจวัว เขาเรียกหัวใจวัวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเล็กกว่า แล้วก็หอมใหญ่นี้ก็ผักชีฝรั่ง มีไข่ต้มด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นะคะ แล้วก็โรย โรยงา แล้วก็ซูกินี่ เดี๋ยวจะหั่นซูกินี่ แล้วก็ บรอกโคลี บรอกโคลีต้มนะคะ ชีสเฟต้า ชีสกรีกนะคะ ชีสกรีกก็จะเอาทำให้เป็นฝอยๆ แล้วก็โรย อร่อยค่ะ Tessi ชอบกิน เดี๋ยวจะหั่นซูกินี่ไข่แล้วก็มีพร้อมเรียบร้อย รอที่จะ ผสมทุกส่วนลงไป ในน้ำซอสของเรา Tessi จะผสมแล้วนะคะ จะใส่ บรอกโคลีลงไปก่อน ปึ๊บ ไปเลย จาน เราก็จะใส่ โคเชตนะคะ ซูกินี่ลงไป แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ หอม หอมใหญ่ โรยลงไปเลยนะคะ ช้อนอยู่ไหนเนี่ย อ้าว อยู่นี่ ช้อนตักมันก็ง่ายสะดวกกว่ามือเหมือนกัน บางครั้งชิ้นมันเล็ก อ่า นะคะ Tessi ก็จะโรย ผักชีฝรั่งลงไปเลย เรียบร้อย แล้วก็จะใส่ จะใส่ อ่า ถั่วค่ะ ถั่วของเรานะคะ ก็มีถั่วมีแคนเบอรี่ ค่ะ โรยลงไป ถั่วแคนเบอรี่องุ่น องุ่นแห้งนะคะ โรยลงไปนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม อยากจะกินเล่นเนี่ย <laughs> น้ำลายไหล ไปอีก ไข่ค่ะ คนเดี๋ยวคนทีเดียว แล้วชีสแล้วโรยทีหลัง ผักสลัดก็ทีหลังค่ะ เดี๋ยว Tessi จะคนก่อน อืม ค่ะ ค่อยๆคน ให้เขาเข้ากับ น้ำซอสด้านล่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ เรากินแต่ใส่แต่บรอกโคลีกับ กับ อ่า ผักอื่นๆเท่านี้ก็ได้ แล้วก็โรยชีสไปนะคะ หรือจะใส่ผักสลัดลงไปอีกก็ได้ ก็เยอะแล้วนะเนี่ย Tessi จะโรยลงไป สลัดก็ ถ้าใครอยากกินก็ไปทีหลังได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม น่ากิน น่ากิน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โรย งาไปด้วยค่ะ งาของเรา มันไม่เห็นงา ถั่วของเราเลยนะ ด้านบน อ่า อย่างเงี้ย โอเคไหม สวยละ ไส้กรอกก็สุกแล้วค่ะ ข้างในก็จะเป็นหมูนะคะ ไส้กรอก อ่า อันนี้เป็นไส้กรอกดั้งเดิมที่ด้านในเขาใส่เครื่องเทศกับเครื่องในอะค่ะ เนี่ย กินดูแล้วเป็นเครื่องใน กินกับมันฝรั่งต้มแล้วก็ อันนี้ก็แตงกวาดองนะคะ โคนิชง ก็หอม ดองเหมือนกัน แล้วก็สลัดบล็อคโคลีของเรานะคะ มาค่ะทุกคน Bon appétit.